สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับการรายงานพยากรณ์อากาศ บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันตก และทะเลอันดามันจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันตก ประจำวันพุธที่ 28 สิงหาคม 2567 ค่ะ วันนี้อยู่กับดิฉันพนิดา คุพิทักษ์พงศ์ สภาพอากาศจะเป็นอย่างไรนั้นมาติดตามดูกันค่ะ มรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังค่อนข้างแรงพัดปกคลุมบริเวณทะเลอันดามันตอนบน และบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันตกตอนบนค่ะ ลักษณะเช่นนี้ส่งผลให้บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนเพิ่มมากขึ้น และมีฝนตกหนักถึงหนักมากได้ในบริเวณบางพื้นที่ค่ะ โดยจะเกิดได้ในบริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูลค่ะ ขอให้ประชาชนระมัดระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก ซึ่งอาจจะทำให้เกิดสภาวะน้ำท่วมเฉียบพลัน และน้ำป่าไหลหลากได้ค่ะ สำหรับอุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ระหว่าง 23-25 องศาเซลเซียสค่ะ อุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ระหว่าง 30-32 องศาเซลเซียส เรามาดูคลื่นลมกันค่ะ คลื่นลมในทะเลอันดามันตั้งแต่จังหวัดพังงาขึ้นมา ทะเลมีคลื่นสูง 2-3 เมตรค่ะ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร สำหรับทะเลอันดามันตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตลงไป ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตรค่ะ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง สำหรับเรือเล็กบริเวณทะเลอันดามันตอนบน ควรงดออกจากฝั่งในระยะนี้ค่ะ หากท่านมีข้อสงสัยเพิ่มเติมเกี่ยวกับสภาพอากาศ สามารถติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 076-327-191 ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ สำหรับวันนี้ขอจบการรายงานพยากรณ์อากาศไว้เพียงเท่านี้ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน